เสร็จแล้วครับ อือหือเป็นตาแซ่บนะครับ พูดนะ แซ่บครับแซ่บพุ่น สวัสดีครับผมบ่าวปอน Channel มื้อนี้ก็สิมา พาเฮ็ดวิธีอบไก่แล้วครับ หรือไก่ใต้น้ำนะครับ เครื่องก็สิมี ไข่ข่าใบมะกรูดครับ เครื่องแกง เครื่องอบครับหรือว่าเป็นซองอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับกระเทียมดองครับขาดบ่ได้ น้ำปลาครับ พริกป่นครับ รสดีครับน้ำตาล ชูรส กระเทียมครับ แล้วก็ไก่ครับนี่จะเป็นโครงไก่นะครับ เอาใส่หม้อนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปสับนะครับนี่ สับคือต้มนะครับนี่ นี่ผมสับแล้วนะครับ มาเบิ่งวิธีตำเครื่องครับบัดนี้ มาครับอันดับแรก จะใส่พริกหน่วยก็ได้เด้อครับพริกแห้งนะครับหรือว่าเขาจะเอาแบบนี้ก็ได้ครับนี่อันดับแรกครับพริกครับ ใส่ลงไปเลยครับ สักสองช้อนสามช้อนก็ได้ครับตาม ความมักครับพริกนะครับ อันดับสองครับ กระเทียมครับ เอามาตีครับ ตีแล้วก็ใส่ลงไปครับ มันจะได้แกะง่ายครับ ใส่ลงไปแล้วนะครับ บัดนี้ก็มาซอย ตะไคร้ครับ ซอยน้อยๆครับ โอ้มีดก็บ่เข้าครับ ซอยแล้วๆนะครับนี่ซอยละเอียดครับใส่ลงไปครับ ตะไคร้ห้าหัวครับบัดนี้ข่าครับ ต้องใส่หลายดอกครับข่า มันสิคาวครับใส่หลาย พอแล้วครับ ใส่ลงไปครับ วันนี้ตำก่อนนะครับบัดนี้ตำให้ละเอียดเลยครับ อันนี้กระเทียมดองครับ ใส่เบิดห่อเลยครับ ใส่เลย หัวมันก็ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวโคกออกกันครับเอา ตากระเบียออกก่อน ใบมะกรูดครับ เด็ดใบใส่เลยครับบ่ต้องซอย จักห้าใบครับ มันหอมครับใบมะกรูด เครื่องแกงครับใส่ไปเลยครับในโคกนี่ ใส่ยักช้อนหนึ่งครับ ใส่ไปหลายๆเลยครับไม่เผ็ดเลยครับ น้ำปลาครับใส่ยักหน่อย รสดีครับ ใส่เลย รสดี สามช้อนครับ ใส่เลย เดี๋ยวเอาอีกช้อนหนึ่งครับ จะบนัว น้ำตาลครับน้ำตาลน้ำตาลยังไงได้ครับไส้ขาวแดงได้เบิดครับ ใส่เลยครับสองช้อน ชูรสครับ ชูรส สองช้อนครับ ครบแล้วครับ ไปเท่ากับคนให้เขาให้เข้ากันนะครับบัดนี้ เทลงเลยครับนี่ หม้อไก่เฮานี่ครับหม้อหนึ่งเฮานี่ครับเทลงเลยครับ เอาน้ำมาใส่จักหน่อยครับใส่ล้างโคก น้ำใส่จักหน่อยครับ เทใส่โคกเลยครับล้าง ก็ประมาณ แก้วหนึ่งครับ เทใส่เลยครับนี่ มันก็คนให้เข้ากันนะครับนี่ ก่อนจะไปข้างไฟ เดี๋ยวผมลืมอย่างหนึ่งครับ ก็ปาดใส่โคกเลยครับแต่ผม เทลงแล้วครับผมลืม มันหลายอย่างหลายครับ เอาก็เอาใส่หม้อหนึ่งกันเลยครับ ได้คือกันครับ แกะลงเลยครับนี่ จะเป็นไหม้ครับนี่ แกะลงเลยครับ บ่ต้องใส่โคกก็ได้ครับใส่ที่หลังก็ได้ ที่ใส่โคกเลยก็มันแล้วครับมันก็แล้วมันก็ใส่ครับนี่ แกะใส่เลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากันครับ เอาหม้อมาข้างไฟนะครับ ไฟเตาแล้วครับเตาแก๊สก็ได้ครับ จะมีซ้ำนะครับใส่น้ำมาครึ่งหนึ่งครับ เป็นน้ำกินนะครับเพราะว่ามันจะหยดลงข้างใต้ เขาเรียกน้ำใต้ต้นครับ ก็มาข้างทึ่ง หม้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันฟิวนะครับมันจะไหม้หม้อแต่มันฟิวครับ ให้สังเกตน้ำข้างบนนี่ครับ มันจะฟดฐานฟดแล้วก็เปลี่ยนออกครับ เปลี่ยนออกแล้วก็ น้ำมาใส่ใหม่ครับ สามครั้งครับเปลี่ยนอยู่สามครั้งไก่จะสุกเลยครับ นี่ครับ พอน้ำมันฟดแบบนี้ครับนี่มันจะมีเป็นตุ่มเป็นตุ่มขึ้นฟดขึ้นมาครับนี่ ให้เราเปลี่ยนออกเลยครับ ให้จำไว้ว่าสามน้ำครับ จะไก่พันธุ์หรือไก่เป็นตัวไก่บ้านก็ได้เบิดครับ ถ้าฟดสามครั้งครับ สุกครับ เขาก็เปลี่ยนออกแล้วครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เบิ่งครับ เขาก็เอาน้ำออกมาเทถิ่มนะครับ แล้วเขาก็เอาน้ำใหม่ใส่ครับ น้ำที่มัน บ่ฮ้อนนะครับอันนี้เทถิ่มนะครับ เป็นน้ำใหม่ครับ เปลี่ยนแล้วครับ น้ำเก่าเทถิ่มเลยครับก็มาค้างครับ เฮ็ดแบบนี้ครับสามเที่ยครับ ไก่จะสุกเลยครับกินได้เลยครับ เขาก็อย่าให้มันหัวออกนะครับนี่ ถ้าไม่มีควันขึ้นมานี่ครับก็แปลว่ามันหัวเขาเก่าผ่าครับผ่ามาวางเป็นวงกลมนะครับเทิงหม้อนะครับเอากดตัวซ้ำนะครับวางทับลงไป มันก็จะบ่รั่วครับถ้ามันรั่วไก่จะไหม้ครับน้ำมันจะแห้งครับ เข้าใจนะครับ เอาครับสุกแล้วครับนี่ นี่มันเป็นถ้าเป็นไก่พันธุ์นะครับมันจะน้ำหลายครับเวลาเขาต้มไปผมไม่ได้ใส่น้ำอีกนะครับนี่ ถ้าเป็นไก่บ้านน้ำมันจะหน่อยครับอันนี้ไก่พันธุ์น้ำมันออกมาครับมันเลยไหล นะครับ เสร็จแล้วครับ อือหือเป็นแต่แซ่บนะครับ คนไหน แซ่บครับแซ่บคน มาครับมา ฝากกดติดตามน้ำเด้อครับบ่าวปอน Channel ขอบคุณครับ ขออนุญาตกินกันครับบัดนี้ฝากติดตามน้ำเด้อครับ